หมู่ใดวะหมู่ของท่านนะ
หมู่สิบเด้
อ๋อหมู่สิบ
แมน
อืมโอ้งามงามเนาะ
แมน
งามเนาะ
สวัสดีครับคุณผู้ว่า
เอาท่าน โอ้คิดฮอตคิดฮอตเพื่อน
มังกร
สบายดีบดิน
เกี่ยวคือกัน
สบายดีสบายดี
สวัสดีเขต
ได้
เป็นไงดิน
เฮาสบายดี
เฮ้ยเพื่อนรักกูตัวนี้ เฮ้ยมังกร
เฮ็ดดีเพื่อนเฮ็ดดี
บ่ได้พอกันโดนเป็นจังไดแน่เฮา
อ่าอันนี้ผู้ใดครับผม
อ๋อ อันนี้คุณนนท์ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เฮาก็สบายดี
ปะนั่งนั่งกินน้ำกินทานก่อน
ข้าสั่นเดี๋ยวเฮาเข้าไปเอาน้ำออกมาให้เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยทาน มึงอย่าบอกเด้อว่าสู่สองคนน่ะตกลงปลงใจกันแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยบอมึงก็ว่าไปเนาะ
เอ้า ถ้าว่าบ่แมนพวกตัวสองคนก็มาอยู่บ้านหลังเดียวกันซั่น บ่ต้องอายพวกเฮาดอกพวกเฮาเข้าใจ
เฮ้ย
พวกโตก็คิดเอาเองแล้วกันเฮาสองคนอยู่น้ำกันขนาดนี้ ความสัมพันธ์สิไปขนาดใด
โอ้ย หุบปากไปเลยดิน ถ้าอยากถึกเตนะ เออ แล้วมึงเด็กกับคู่เมฆเป็นจากไหนเนี่ย
คู่ของเฮานั่นติ
อืม
ใกล้สิมีข่าวดีเร็วๆนี่แหละ
ข่าวดีวะ เฮ้ยเอียงเนาะนี่
เฮากับครูเมฆอะสิแต่งงานกัน
ฮะ
ฮะ
แต่งงาน
แม่นแล้ว ต้องฝ่าวแต่ง ก่อนสิมีคนแย่งไปก่อน แถวนี้ขโมยหลายหลาย ไว้ใจบ่ได้ดอก
เฮาดีใจที่สุดเลย ที่เห็นหมู่ฮักของเฮาทั้งสองคน มีความฮักที่ดี แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น พอคนดีๆแบบดินกับคู่เมฆ เฮาก็ขอให้โตสองคนฮักแพงกันโดนๆเด้อ
ขอบใจหลายๆ คุณผู้ว่า โตคือกันเด้อแดน คอยพอคนที่ถึกใจไว้ไว้
ถึงเฮาสิบ่มีแฟนคือจังโตสองคนเฮาก็บ่เป็นหยังดอก เพราะอย่างน้อย เฮาก็มีหมู่ที่ดีที่สุดอีกคน ที่คอยเป็นกำลังใจให้เฮาตลอด
หมู่บ่น้อ
อืม ข้าสั่นเดี๋ยวเฮาเข้าไปกินข้าวกินปลาข้างในเฮียนก่อนเนาะ
อืมไป
เขต อ้อมกอดบ้านเกิดซีซั่นเนี่ย โตขึ้นเป็นเวาหน่อยๆแท้
สงสัยภูมิกับเพื่อนสิลืม
มีหยังกินแหน่ท่านมื้อนี้
มีโอ้หลายอย่าง
บ่
หมกอึง
เมื่อมีอาการปวดอย่าลืมนึกถึงมังกรดำ อาการปวดแค่เรื่องขำๆมังกรดำเอาอยู่